สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะ อิทธิพลของไพ่การทำงานนี้เข้ามาหลายใบเหมือนกันนะ แต่ว่ายังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยกับเรื่องงานอยู่ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานต้องอดทนค่ะ รวมถึงต้องสร้างผลงานให้มากที่หนึ่งนะคะ แล้วก็คนไหนที่กำลังจะลงทุนอะไร อาจจะต้องหาที่ปรึกษานะกับเรื่องของการลงทุนนะคะ จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ รวมถึงการทำงานเป็นคู่ หรือการประสานงานกันมีหุ้นส่วนในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ที่เกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนนี่ให้ระวังแล้วกัน จะมีปัญหากับเรื่องงานค่อนข้างมากในช่วงต้นเดือน พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกันนะคะ ก็จะลงตัวหรือราบรื่นมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะคะ แต่ยังไงเดือนนี้เราก็ต้องละเอียดกับเรื่องของการทำงานที่หนึ่ง เพราะไพ่เสียหายมันค่อนข้างมาก จะเลือกเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานต่างๆนะ จะต้องทำให้ดี แล้วก็เดือนนี้ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ใครเด็ดขาดนะคะ ในตำแหน่งของหัวหน้าเป็นตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารก็เป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ แต่ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าผู้ร่วมหุ้นทำธุรกิจในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงในช่วงนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ขึ้นไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็ต้องระวังการใช้จ่ายนะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหนี้มีสินนะคะ ห้าเหรียญนี่คือการเงินที่มีความเสียหาย แต่ว่าเดือนนี้คนที่เกิดปีเถาะนะคะ มีช่วงของไพ่แปดเหรียญค่ะ ซึ่งถือว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีเถาะอยู่ แต่ก็ไม่ควรใช้จ่ายมากในช่วงนี้ ให้ระวังการลงทุนในช่วงต้นเดือนนะ ถ้าจะลงทุนอะไรนะคะ ช่วงต้นเดือนอย่าเพิ่งลงทุน ให้ไปลงทุนในช่วงกลางเดือนค่ะ จะทำให้เกิดโอกาสมากกว่าสำหรับคนที่เกิดปีเถาะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการค้ำประกันต่างๆ ต้องระวังต้องหลีกเลี่ยงอ่ะ ไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย และการทำธุรกรรมด้านสื่อออนไลน์นะคะ ก็ต้องระวัง ไม่งั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก คนที่เกิดปีเถาะนี่เห็นอิทธิพลของการแบบสร้างบ้าน ปรับปรุงร้านนะ หรือปัญหาสุขภาพด้วยนะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ำประกันต่างๆเลยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินต่างๆในรั่วไหลออกไปเยอะนะในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องระวังให้เยอะหน่อยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ถ้ามันมีอิทธิพลของไพ่เสียหายแล้วก็ล้มทั้งกระดาน มันก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่เราต้องระวังอย่างมากๆ เพราะเราก็มีดวงนะ ที่จะถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงินหรือถูกเอาเปรียบ แต่อิทธิพลของไพ่การเงินสวยๆยังเข้ามาอยู่ ฉะนั้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไม่ใช่เดือนที่ร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเดือนที่เราต้องเลือกในเรื่องของช่วงเวลาที่จะลงทุนด้านการเงินค่ะ คนที่เกิดปีเถาะในช่วงต้นเดือนขอให้เก็บเงินเอาไว้ก่อน แล้วค่อยไปลงทุนในช่วงกลางเดือนนะคะ จะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินของคนที่เกิดปีเถาะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ ก็นะคะจริงๆอะนะคะไพ่เสียหายค่อนข้างมากนะฉันมองว่าอาจจะยังไม่ใช่เดือนที่เด่นกับเรื่องของความรักเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นคนโสดไม่ควรไปโฟกัสกับเรื่องของความรักนะควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ที่ต้องเรียนรู้กันนะหรือว่าปัญหาต่างๆในเรื่องของการคบหากันมันยังค่อนข้างมาก แล้วก็ความไม่ชัดเจนอ่ะกับเรื่องของความรักหรือความว้าวุ่นใจค่อนข้างเยอะค่ะฉะนั้นคนโสดไม่ควรที่จะโฟกัสกับเรื่องของความรัก เพราะว่าความว้าวุ่นใจอาจจะทำให้เราตัดสินใจที่ผิดพลาด แล้วเกิดความทุกข์ใจนะคะ ส่วนเรื่องของคนที่มีคนรักนะหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องไปปรับกัน เพราะเดือนนี้ก็จะมีปัญหาหลายอย่าง ปัญหาด้านการเงินนะปัญหาแบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือความเครียดนะคะ หรือความหึงหวงกันแหละ หรือความระแวงสงสัยนะ อาจจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะฉันต้องไปปรับหรือเติมความหวานกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ต้องระวัง เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับช่วงบนค่ะ ทรวงอกถึงศีรษะ อาการปวดศีรษะนะคะ แล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเต้านม ถุงน้ำดี ท่อน้ำดีนะคะ แล้วก็โรคเครียด โรคไมเกรน หัวใจความดันด้วยนะ ไพ่เสียหายเยอะนะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ รวมถึงนะคะ การทำงานของไตไม่ค่อยดีค่ะ ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดปีเถาะต้องมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาเคลื่อนไหวมากนะ อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพ อย่าประมาทกับเรื่องของการใช้ชีวิต ต้องรู้จักพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ รับประทานอาหารให้เป็นเวลา อาหารไหนที่เป็นของดิบนะ หรือของที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ ก็อย่าไปรับประทาน มันจะส่งผลเสียกับเรื่องของสุขภาพทันทีนะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีเถาะวันอาทิตย์นะคะ ถ้าอยู่ในช่วงว่างงานนะคะ จะมีเรื่องของการ เป็นงานชั่วคราวเกิดขึ้น หรือว่าเพื่อนน่ะนะจะนำข่าวกับเรื่องของการทำงานมาให้ หรือถ้าอยู่ในช่วงฝึกฝนอบรมงาน อาจจะต้องอดทนถึง ห้า เดือนนะคะ แต่มองว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีคนให้การช่วยเหลืออยู่ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย ค่าใช้จ่ายยังมากนะ อยากให้ควบคุมค่ะ แต่ถ้าเรามีปัญหาด้านการเงินก็จะมีเพื่อนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันต้องช่วยเหลือกันให้มากค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงาน อาจจะได้รับโอกาสหรือได้รับตำแหน่งหน้าที่ หรือได้ได้รับโอกาสไปเรียนรู้งานหรือฝึกฝนงานในช่วงนี้นะ อาจจะต้องแบบพัฒนากับเรื่องของความรู้ความสามารถ หรือว่าเรื่องของหน้าที่ให้มากหน่อยนะ รวมถึงคนไหนที่ทำธุรกิจเสริมด้วย ก็ถือว่านะคะจะส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องของรายได้หลัก แล้วก็รายได้เสริมเข้ามานะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีคนเข้ามาแอบคบแอบพูดแอบคุยนะ แต่ความรักนะคะยังไม่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะต้องไปปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะ การทำงานเป็นคู่นะคะมีคู่หูมีหุ้นส่วนนะหรือมีที่ปรึกษากับเรื่องของการทำงานนะคะทำให้เกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ค่ะ ความสำเร็จกับเรื่องงานแล้วก็การเรียนจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะจากการทำงานนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังเป็น บางเรื่องในเรื่องของอุปนิสัยใจคอนะซึ่งซึ่งยังไม่ ไม่ใช่อุปอุปนิสัยใจคอที่ที่ถูกถูกใจเท่าไหร่นะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะต้องพูดคุยกันไปหรือปรึกษากันไปก่อนนะคะ หรือว่าในเรื่องของเป้าหมายชีวิตเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันแหละ อันนี้ก็คนโสดไม่ต้องรีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยยังเป็นที่ปรึกษากันอยู่นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องปรับกันบ้าง อาจจะมีความใจร้อนบ้างในช่วงนี้นะคะ จะต้องปรับกันให้เยอะหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะต้องอดทนค่ะ แล้วอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงนะหรือมีคนเข้ามาติดฉินนินทาหรือเข้ามาสร้างปัญหาให้ค่อนข้างมากนะคะฉะนั้นในเรื่องของแรงกดดันต่างๆยังเยอะนะรวมถึงธุรกิจการงานมันมีความเครียด โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บไข้ได้ป่วย คือบางคนเป็นหมอเป็นพยาบาลทำงานข้าราชการทหารตำรวจนะคะ หรือว่าคนที่นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของการขายประกันต่างๆนะคะ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ อันนี้มันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่มันก็จะเหนื่อยแล้วก็จะเครียดนะจะเจอเคสยากๆในช่วงนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากค่ะ มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงกับเรื่องของการเงิน คนที่เกิดวันพุธไม่ควรเคลื่อนไหวการเงินหรือลงทุนอะไรในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ความรักก็จะมีปัญหากันรวมถึงเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยต้องดูแลค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าโยกย้ายสำนักงานอันนี้มองว่าไม่ไม่เสียหายนะ เพราะมันมีการยกย้ายนะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้านนะคะ หรือปรับปรุงร้าน อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เข้ามา แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้นะคะ อาจจะต้องระวังปัญหากับเรื่องของการทำงานบ้าง ไม่ควรรีบร้อนนะ ควรที่จะใจเย็นๆนะคะ ส่วนการเงินรายได้มาจากงานแต่ค่าใช้จ่ายจะมาก แต่ถ้าเป็นเดือนที่เรามีการทำประกันนะประกันบ้านประกันร้านน่ะนะอันนี้มองว่าไม่เสียหายนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะ จากการทำงานหรือพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่เป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ อาจจะต้องปรับกัน เพราะว่าบางคู่นี่ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะนะนานๆหรือว่าในเทศกาลถึงมาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีมีเรื่องของการไปเที่ยวด้วยกันบ้างนานๆครั้งแบบเนี้ยมันเป็นลักษณะของรักทางไกลนะคะ หรือการแบบไม่ได้อยู่ร่วมกันน่ะฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนี่มันยังเห็นความไม่ลงตัวเกิดขึ้นอยู่ หรือความแตกต่างเราก็ต้องใจเย็นอ่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรามาอยู่บ้านด้วยกันเราก็ต้องปรับกันอ่าอยู่ไกลกันรักกันนะ แต่พอมาอยู่รวมกันปุ๊บทะเลาะกันตลอดเลยนะหรือคู่ครองละอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งต้องนำกลับมาดูแลที่บ้าน เราก็ต้องใส่ใจกันให้มากสักนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันศุกร์โหเดือนนี้งานมีปัญหาเยอะนะนะบางคนนี่แบบไปสมัครงานที่ไหนนะคะไม่ได้เลย หรือแม้แต่ไปทำงานที่ไหนนะคะก็ทำงานได้ไม่นานนะถูกกลั่นแกล้งนะคะหรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำอ่ะในเรื่องของเอ่อความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานนะคะก็นะคะไม่ค่อยมีอ่ะนะคะหรือไม่ค่อยมีโอกาสนะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งอ่ะกับเรื่องของการทำงานต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะธุรกิจการค้าการขายนะคะก็ไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยนะคะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะแล้วก็เรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายจะมากนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็ยังไม่เด่นค่ะยังไม่พบคนที่ถูกใจหรือแม้แต่คนที่เข้ามานะคะสุดท้ายแล้วนะคะนิสัยใจคอก็ไม่ไม่เหมือนกันน่ะนะคะมีความคิดต่างกันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องไปปรับกันนะจะมีการทะเลาะวิวาทหรือใช้กำลังกันเลยนะในช่วงนี้อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะแล้วคนที่เป็นคนโสดในเรื่องของความรักถ้าคนนี้ไม่ใช่อย่าไปยื้อแย่งนะมันจะทำให้เราไม่พบรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันเสาร์นะคะการทำงานในช่วงนี้ก็ยังต้องแบบสร้างผลงานให้มากนะคะแล้วก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องของเอกสารให้เยอะหน่อยค่ะเรื่องของคำพูดคำจาก็ต้องระวังนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นหรือการไปคอมเมนต์ในช่องทางออนไลน์ต่างๆต้องระวังเลยนะคะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะมีคนเข้ามานะคะพัวพันนะอาจจะเป็นเดือนที่มีเสน่ห์กับเรื่องของความรักแต่ยังไม่ใช่ความรักแท้หรือยังไม่ใช่ความรักที่ดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีความหึงหวงกันนะอันนี้ต้องไปปรับกันให้มากในช่วงนี้ค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันจันทร์วันอังคาร และก็วันพฤหัสบดีค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพุธวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานในช่วงนี้ยังไงก็ยังเกิดโอกาสอยู่อาจจะเป็นช่วงที่ต้องอดทนมากๆเพราะว่าคนที่เกิดนะคะปีเถาะอาจจะต้องทำงานคนเดียวหรือมีความรับผิดชอบหรือแม้แต่เรื่องลูกน้องเรื่องบริวารน่ะอาจจะจำเป็นจะต้องแบบเอ่อนำเข้ามานะคะเพื่อช่วยเหลืองานด้วยนะคะฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของงานที่มันปรากฏไพ่ของงานชั่วคราวนะคะแต่เราก็ต้องยึดเอาไว้นะหรือต้องพยายามนะคะในเรื่องของการสร้างผลงานให้มากค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะเดือนนี้นะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดปรากฏขึ้นรวมถึงคนที่เกิดปีเถาะยังต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้คุณแม่อาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้นะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะถือว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้หรือว่าเป็นความรักที่นะคะ มีนิสัยใจคอที่เหมือนกันเนี่ยนะคะถือว่าเรายังพัฒนากับเรื่องของความรักครั้งนี้ได้ยังเป็นความรักที่ดีค่ะแต่ต้องใช้เวลาแล้วก็ความสัมพันธ์ต่างๆต้องผ่านผู้ใหญ่นะคะเข้าตามตรอกออกตามประตูอะนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่มองว่าเป็นความรักที่ยังปรับกันได้นะคะแล้วก็เป็นคู่กันนะคะหรือนะเป็นคู่ที่นะคะศีลเสมอกันแหละหรือควรที่จะพากันไปทำบุญหรือสร้างกุศลให้มากสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ปัญหาเรื่องของสายตาค่ะเรื่องความดันหัวใจแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาการอักเสบภายในนะคะนี่ต้องระวังด้วยค่ะแล้วก็การขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆเนี่ยต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ